อยากให้ทุกคนได้เห็น พระจันทร์สีเลือดน่ะ มันเป็นปรากฏการณ์ที่หายาก เสียง เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ และตอนนี้เราก็อยู่กันกับเกม The Coma 2 Vicious Sister นะครับ พี่สาวผู้ชั่วร้าย ภาคนี้เราจะได้เล่นเป็นมินอานะครับ แล้วก็ นั่นแหละ ไปเล่นกันเลยดีกว่า เซฟเลยช่องหนึ่ง มินอา มินอา
영호야, 같이 가!
รอเดี๋ยวซี่ยองโฮ
영호야,제 발 일어 나.
ตื่นขึ้นมาเถอะนะยองโฮ ฉันขอร้องล่ะ
3주 전,
เพื่อนสนิทของฉันตกอยู่ในสภาวะโคม่ามานานกว่า3 สัปดาห์แล้ว
영호는 정신 을 잃 고 지금 까지 깨어나 지 못했 다.
โดยไม่ทราบสาเหตุ เขาไม่มีท่าทีว่าจะตื่นเลยแม้แต่น้อย
그리 고 그때 부터 영호가 자꾸만 꿈에 나 와
หลังจากเหตุการณ์นั้นฉันก็ฝันถึงเขาซ้ำแล้วซ้ำเล่า
날 괴 롭게 한 다. 분명 내 앞에 서 있는 데
ฝันว่าเขาอยู่ลำพังคนเดียวไปไหนไม่ได้
결국 꿈일 뿐 인 걸.
ฉันรู้ว่ามันเป็นแค่ความฝันน่ะ
세상 엔 꼭 함께해야만 하는 것들이 있 어.
บางสิ่งบางอย่างถูกกำหนดมาให้พลัดพรากจากกันไม่ได้
하 지 만 넌 어디로 가버린 거니?
แต่ตอนนี้ยายอยู่ที่ไหนนะ ยองโฮ
영호는 정신을 잃은 와중 에도
ตอนนี้เขาเจอนายกำจี้ห้อยคอนี้ไว้แน่นมากเลย
이걸 꼭 쥐고 있었 어. 박수미...
พักซูมี
도대체 누구지?
เธอเป็นใครกันนะ
왠 지 어디서 본 것도 같 아.
แล้วทำไมฉันถึงได้รู้สึกเหมือนกับว่าพวกเราเคยเจอกันมาก่อนนะ The Coma Vicious Sister ไป3 4 โมง 5 โมง 6 โมง ทุ่ม 2 ทุ่ม 50 นาที โรงเรียนมัธยมปลายเซวา น่าเบื่อชะมัด ในที่สุดก็หมดคาบสักที มีข้อความจากดายอน รหัสแดง รหัสแดง แล้วเธอนั่งเล่นอยู่กับอาจารย์ล็อกไวเลอร์ เสร็จแล้ว มาเจอฉันที่ห้องน้ำนะ มีเรื่องสำคัญล่ะ ทำอย่างกับว่าฉันอยากเรียนคาบเขามากงั้นแหละ สงสัยจังว่ามีเรื่องอะไรกันแน่นะ โอเค เดินเหมือนเดิม เหมือนภาคที่แล้ว กดปุ่ม E ทำทุกอย่าง ตรวจสอบเป้าหมายโดยการกด Alternate อันนี้เปลี่ยนปุ่มใช่ไหม แผนที่ตัว M ตัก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  เราต้องไปห้องน้ำหญิงเพื่อไปหาเพื่อนของเรา บางครั้งฉันก็แอบเข้าไปที่ตู้ล็อกเกอร์ ของห้องเรียนเพื่อที่จะแอบนอน อะไรนะ พวกคนมันโง่นี่นะ
어?
ฉันไม่เข้าใจเลยว่าทำไมอาจารย์ล็อกไวเลอร์ถึงได้ชอบเธอนักนะ ชีวิตเธอคงจะสบายน่าดูเลย ทางนี้ที่ทำให้ฉันยังมีกำลังใจในการเรียนก็คือการไปเที่ยวให้สุดแล้วหยุดที่สลบเชีย วันนี้ก็เหมือนกันไม่เที่ยงคืนเราไม่กลับ จะไปตี้กันเหรอ
안녕?
อันยอง คืนนี้มีจันทรุปราคาเต็มดวงล่ะ ครั้งสุดท้ายที่มีคนเกาหลีได้เห็นพระจันทร์สีเลือดแบบนี้ ก็คือปี 1954 นู่นเลยนะ เอาว่าจะมีพระจันทร์สีเลือดในคืนนี้นะครับ ตารางเรียนเสริมภาคค่ำ เรียนกันตาแหกละมึงเอ้ย มันไม่กลับบ้านกัน ต้องกดค้างด้วยเหรอ
어.
ฉันควรจะไปเจอดายอนที่ห้องน้ำหญิงก่อนที่วิชาต่อไปจะเริ่มนะ ได้เลยดายอน ทำไมเธอถึงมองฉันอย่างนั้นล่ะ ดูหล่อมากเลยเหรออะ เฮ้มินาฉันขอยืมเลคเชอร์ภาษาอังกฤษของเธอหน่อยได้ไหมฉันอยากรู้ว่าพวกอัจฉริยะเขาจดโน้ตอะไรกันน่ะฮิฮิฮิ เอาว่า แทนที่ฉันจะได้ใช้เวลาช่วงซัมเมอร์ในการอาบแดดอยู่ที่ปูซาน ตอนนี้ฉันคงได้แต่นั่งอาบน้ำตาอยู่ที่นี่แทนเชีย ตารางเรียนโอเคห้องน้ำชายไงล่ะไม่ได้สิผู้หญิงจะเข้าห้องน้ำผู้ชายไม่ได้นะ ทำไมยิ้มอย่างนั้นล่ะจ๊ะ
박민아!
พักมีนะ นั่นเธอใช่ไหมออกมาได้แล้วนะ เฮ้ยฉันกำลังใช้สมาธิอยู่นะอุ๊ยขอโทษค่ะ
안녕.
อันยอง ให้ตายสิฉันละอายชะมัด ก็อย่างที่เขาว่าแหละอดทนให้เป็นใจเย็นให้พอรอคอยให้ได้ มาจากไหนวะเนี่ย ฉันปรุงแล้วแหละแล้วเรียนเป็นไงบ้าง ก็เหมือนเดิมนะอ๋อชางโฮเผลอหลับแล้วก็นอนกลนในคาบด้วย อาจารย์ล็อกไว้เริ่มโมโหมากฉันนึกว่าเขาจะเส้นเลือดในสมองแตกตายตรงนั้นแล้ว ว่าแต่มีเรื่องสำคัญอะไรนะฉันอยากรู้นะ อ๋อใช่คือแบบว่า ระหว่างทางที่ฉันกำลังไปห้องเรียนน่ะฉันบังเอิญไปเจอยองกิวเข้าน่ะ ฉันเริ่มไม่อยากฟังแล้วสิ เป็นฉันก็ไม่อยากฟังเหมือนกันนะฉันรู้ว่าฉันควรจะเลิกเดินผ่านทางนั้นสักที ฉันแบบ ชอบเดินไปเจอพวกสกอยจากห้อง2/5ทุกทีเลย โคตรน่ารำคาญเลย เข้าเรียนเลยได้ไหมฉันไม่ได้ว่างตลอดนะ โอเคโอเคอย่าเพิ่งหัวใจวายไปละคือยองกิวเขาแบบเอานี่มาให้ฉันน่ะแล้วก็ขอฉันให้เธอน่ะ คุณได้รับจดหมายจากยองกิว มันเขียนว่าไงน่ะ ไงที่รักพวกเราก็ผ่านหลายๆอย่างมาด้วยกันมันถึงเวลาแล้วหรือเปล่าที่พวกเราจะเลิกปากไปตรงกับใจแล้วเอาใจมาตรงกันนี่คำคมลมปาก เรียกเลยตกลงปฏิเสธ ด้วยรักจากยองกิว คุณพระช่วย โคตรเสี่ยวเลยว่าทำฉันขนลุกขนพองไปหมดแล้วเนี่ยอย่างกับเด็กป.6 หัดเขียนจดหมายรักเลย ก็ปกตินี่ คนไม่ได้รู้จักยองกิวเพราะสติปัญญาเฉียบแหลมของเขาซะหน่อย แล้วเธอจะเอายังไงต่อล่ะ แล้วคงจะขยำ จดหมายนี้แล้วปาใส่หัวเขา เขาชอบเบสบอลมากนี่ บางทีเขาอาจจะหวดไอ้จดหมายนี่ไปไกลจากฉันก็ได้นะ จริงๆที่เขาพูดมันก็ฟังดูเข้าท่านะ เธอหมายความว่าไงเนี่ย เธอไม่คิดว่ามันถึงเวลาหรอที่เธอจะแบบหยุดให้ความหวังเขาน่ะ ฉันไม่ได้ให้ความหวังเขาเลยนะ ฉันแค่ไม่อยากทำร้ายจิตใจเขาเท่านั้นเอง เธอก็รู้นี่ เธอบ่นเรื่องเขามาเป็นปีแล้วนะ เลิกทำตัวโลเลสักที ทำตัวให้กล้าๆหน่อยแล้วก็ปฏิเสธเขาได้แล้ว ใช่ เพราะว่าเรามียองโฮอยู่ในใจไง เพราะว่ายองโฮตอนเนี้ยโคม่าไง โลเลเหรอ เธอคิดกับเรื่องนี้ยังไงก็บอกฉันมาตรงๆเลยดีกว่า มันก็มีอยู่แค่2ทางเลือกนะ คือเธอชอบเขาหรือไม่ชอบ มันยากตรงไหนเนี่ย เธอเริ่มจะคิดแล้วนะว่าเธอแค่ชอบเวลาที่มีคนมาสนใจในตัวเธอน่ะ บ้าสีก็ได้ก็ได้ เดี๋ยวฉันคุยกับเขาให้ เธอจะเอาไงก็รีบตัดสินใจนะ ฉันจะได้หลุดพ้นจากการโดนหมอนั่นตามรังควานสักที เอาไว้ค่อยคุยกันทีหลังนะ ฉันขอไปเรียนวิชาจารย์ทรงก่อน โอ้แย่แล้ว มีอะไรหรอ ฉันยังไม่ได้กินอะไรเลย แถมยังลืมกระเป๋าตังค์ไว้ที่ห้องอีกด้วย เธอช่วยไปซื้อขนมปังโอฮาน่าที่โรงอาหารให้ฉันหน่อยได้ไหม ฉันจะขอบคุณเธอมากเลยนะ งั้นเดี๋ยวฉันตามไป โอเค โอเค เธอรีบตามมาแล้วกันนะ คุณมีเงินเพียงพอที่ซื้อของหรือเปล่า ตรวจดูช่องเก็บของคุณด้วย ครับเรื่องกดตัว B อ้าว กดตัว แท็บเหรอ อ๋อ มันเขียนอยู่นี่ว่ากด สัญลักษณ์รูปใบหน้าของมินอาคือตำแหน่งปัจจุบัน สิ่งที่คุณค้นพบจะปรากฏบนแผนผัง เครื่องหมายคำถามคือสถานที่ที่น่าสนใจ เครื่องหมายตกใจคือสถานที่ที่คุณต้องไป โอเค เราไปที่โรงอาหาร กด I Inventory มีนามีช่องเก็บของอยู่ในกระเป๋าเป้ของเธอ ตอนนี้คุณสามารถเก็บของได้เพียง4ช่องเท่านั้น กรุณาเลือกให้ดี สิ่งของที่เกี่ยวข้องกับภารกิจจะถูกเก็บในกระเป๋าอีกส่วนหนึ่ง คุณไม่สามารถทิ้งสิ่งของเหล่านี้ได้ เหมือนกับไอเทมทั่วไป โอเค เรามีน้ำแร่จากเกาะเชจู ฟื้นฟูพลังงานจนเต็ม กดตัว N โอเค เจอกันที่โรงอาหารนะจ๊ะ ใครแล้วเนี่ย เธอบอกว่ายองกิวเขียนจดหมายเธอเหรอ ตอบไปเสร็จก็โง่แล้ว <coughs> โทษทีนะต้องขอต่อนะ ขอแบบ ขอเบ่งอะ ได้เลย ฉันจะปฏิเสธเอง เพราะว่าฉันมียองโฮอยู่ในใจแล้วไงล่ะ ขอโทษด้วยนะ มีอานี่เธอยังโดนพ่อหนุ่มนักเบสบอลคนนั้นตามจีบอีกเหรอ เธอนี่มันโชคดีจริงๆเลย พวกเธอก็แค่ไม่รู้อะไรนะ ฉันผ่านมาหมดแล้ว เรามาซื้อขนมปัง โอฮันน่าให้ดายอนนะ คุณสามารถใช้เงินซื้อของจากตู้ขายอัตโนมัติได้ อย่าลืมเช็คช่องเก็บของด้วยล่ะ ขนมปังอูเนน่า ทำไมถึงมีคำว่าดี อยู่ที่ชื่อวะ เป็นยี่ห้อ ว่าแต่ขนมปังอยู่ไหนนะ นี่เหรอ ไม่ใช่ เราต้องมีกาแฟนะ ทุกคน จำไว้ให้ดี กาแฟเป็นสิ่งที่ดีมาก แต่ว่ายังไม่จำเป็นหรอก เดี๋ยวเราไปฟาร์มเอา นี่เธอรู้หรือเปล่าว่าทำไมตาแก่มาถึงได้มีฉายาว่าล็อกไวเลอร์น่ะ รู้สึกว่าเขาจะได้ฉายานี้ตั้งแต่ยังไม่ได้เข้าโรงเรียนด้วยซ้ำ ก็อย่างว่าแหละ สันดอนขุดง่ายสันดานขุดยาก มุกอะไรวะ
예?
ตู้ขายของอัตโนมัติอันใหม่ ของเรียนมีขายของเยอะแยะเลย ชอบขนมโอฮาน่ามากๆ เคยอ่านว่าเมล็ดโกโก้ที่พวกเขาใช้มาจากเกาะบอร์เนียวกับฮาวายเลยนะ จริงเหรอคีโม ถ้าไม่มีกาแฟยี่ห้อ เดฟเอสเปโซ่ เดี๋ยวคงจะหลับทุกค่ำแน่ๆของเขาดีจริงๆ ทำไมถึงมีกาแฟขายในโรงเรียนวะ นักเรียนหลายคนเริ่มพกสเปรย์พริกไทยติดตัว เอาไว้มันใช้ป้องกันพวกโรคจิตได้เป็นอย่างดีหุ้ยอันนี้ก็น่าซื้อ แต่ว่าเดี๋ยวเราไปเก็บข้างทางเอาก็ได้ น่าจะมีเยอะ ไปได้เวลา ว่าไงดายอน
야야,
รีบตัดสินใจเร็วยองกิวกำลังมาทางนี้แล้ว
영 길이 오고 있 어.
ไหนนะฉันยังไม่พร้อมเลยเธอช่วยอยู่คุยกับเขาก่อน เธอรอฉันเล่นหรือเปล่าเนี่ย วิ่งไปไหน แอบหลังตู้ เกี่ยวมึงเก่งนะเหรอฮะ โอ้ยขี้เลื้อน อะไรของแก อะไรของแกว่าไม่ยองกิว อย่ามาเรียกฉันแบบนั้นนะ อะไรกัน ฉันแค่หยอกเธอเล่นเอง รุ่นพี่ผู้หญิงห้อง2/5บอกฉันว่านั่นเป็นฉายาใหม่ของเธอน่ะ <laughs> งั้นนายก็ไม่ควรจะไปฟังคำพูดของเยบ้านั่นนะ แล้วนายมาทำอะไรที่นี่เนี่ย ก็มีอะไรมาก ฉันแค่มาหาอะไรกินน่ะจะว่าไปเธอเห็นมินอาบ้างไหม มินอาเหรอ คือว่ายังไม่เห็นเลยอ่ะ แต่เธอให้จดหมายรักของฉันไปแล้วใช่ไหมล่ะ มินอาว่าไงบ้างล่ะ ดูเหมือนว่าเธอกำลังรีบๆอยู่นะ เพราะงั้น คงยังไม่ได้อ่านหรอก โอ้ แล้วช่วยบอกเธอ เฮ้ย เอาว่าเซโฮ เดี๋ยวมึงเจอกูพักเนี้ย โย แกหัวหน่อยหรือไง เซฮวย ขยับก้นเน่าๆของแกมานี่เดี๋ยวนี้
미나?
มินอาเหรอ แกมองบ้าอะไรอยู่วะ ฉันไม่มีเวลาทั้งวันนะ ไอ้เบ้ ไงมายองกิว นายไปซื้อขนมปังหน้าพิซซ่าให้ฉันแล้วใช่ไหม นายก็รู้ว่าฉันเล่นบอลได้ไม่ดีตอนที่ท้องฉันยังว่างน่ะ ให้ตายสิฉันทนไม่ไหวแล้วนะ มินอาออกมาเดี๋ยวนี้เลย อะไรของเธอเนี่ยมินอา นี่เธอทำเมื่อกี้มันแย่มากเลยนะ เธอตะโกนเรียกฉันออกมาทำไมเนี่ย เขาอุตส่าห์เชื่อเรื่องที่เธอเล่าแล้วแท้ๆ เธอคือคนที่ทำให้ฉันต้องแบกหน้ารับมือกับหมอนั่นแทนนะ ให้ตายเถอะ เธอเห็นสีหน้าของยองกิวตอนที่เราวิ่งฝ่าเข้ามาไหม แล้วเธอได้ยินคำที่เขาใช้เรียกฉันหรือเปล่าฮะ ฉันไม่อยากจะว่าเธอหรอกนะ แต่เธอชอบทำตัวแบบนี้ตลอดเลย ไม่เคยจะรักษาสัญญา เฮ้ย เธอหมายความว่าไงเนี่ย ฉันหมายความว่า เธอควรจะเลิกทำตัวขี้ขลาดได้แล้ว นี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะที่เธอทิ้งให้ฉันตกที่นั่งลำบากอยู่คนเดียว พอกันที ในเมื่อมันเป็นปัญหาของเธอ เธอก็ไปจัดการด้วยตัวเองแล้วกัน ชี้
하.
<laughs> ให้ตายสิ ทำตัวโอเวอร์ไปได้ เธอมีปัญหาอะไรกันแน่นะ สายแล้วสิ ฉันควรจะรีบเข้าคาบของอาจารย์ทรงได้แล้ว โอเค ไป เข้าคาบเรียนอาจารย์โซลง ฉันควรจะอยู่ห่างจากพวกรุ่นพี่เอาไว้นะ ไม่งั้นจะได้มีปัญหาแน่ๆเลย ทำไมอ่ะแล้วติดอะไรเนี่ย
어.
แผนที่ อ๋อ เรามาผิดชั้น ห้องเราอยู่นี่ ห้องเราคือห้อง ห้องนี้นี่แหละ เข้าประตูหลังเลย ทุกครั้งไป ไม่ยอมมาให้เข้า
민 아야,
สวัสดีค่ะ
수업 시작해야 하는 데.
อ้าวมินาวันนี้เธอมาสายนะ ทุกอย่างโอเคไหม หนูสบายดีค่ะ แค่รู้สึกเครียดเรื่องสอบที่ผ่านมานิดหน่อย อย่าคิดมากเลยนะ เดี๋ยวจะแจกผลสอบวันนี้แหละ อันที่จริงอาจารย์อยากจะขอคุยกับเธอหลังเลิกเรียนอ่ะ อีกแล้วเหรอ ไอ้มุกหลังเลิกเรียนอีกแล้วเหรอ รอบที่แล้วยองโฮก็โดนมุกนี้นะ แล้วก็อาจารย์อยากถามเรื่องของยองโฮน่ะ เขาเป็นยังไงบ้าง เธอได้แวะไปเยี่ยมเขาที่โรงพยาบาลบ้างหรือเปล่า อาจารย์เป็นห่วงเขาน่ะ หนูไปเยี่ยมเขาทุกวันเลยค่ะ คุณหมอยังบอกไม่ได้เลยว่าเขาจะฟื้นเมื่อไหร่ อย่าเศร้าไปเลยนะ อาจารย์เชื่อว่ายองโฮต้องฟื้นขึ้นมาแน่ๆ ช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาคงจะโหดร้ายกับเธอมากสินะ เอาอันนี้แล้วกัน ยองโฮเป็นคนเข้มแข็ง หนูรู้ว่าเขาจะไม่เป็นไรค่ะ หนูไม่รู้ว่าเขาจะฟื้นขึ้นมาเมื่อไหร่ แต่หนูเชื่อว่าเขาต้องฟื้นขึ้นมาแน่ เขาต้องฟื้นมาแน่นอน ตอนนะ ถ้าเธอต้องการใครสักคนที่คอยอยู่ข้างๆแล้วก็ อาจารย์อยู่ตรงนี้นะ เข้าใจไหม เธอไม่จำเป็นต้องแบกรับทุกอย่างไว้คนเดียวนะ ขอบคุณมากค่ะ นั่นมีความหมายกับหนูมากๆเลย ไม่เป็นไรจ้ะ เอาไว้คุยเรื่องนี้กันทีหลังนะ อาจารย์มีเรื่องต้องประกาศนะ
Hello.
Hello, what's your name? What is your name? สวัสดีครับคุณชื่ออะไรนะ I am Min A Park หนูชื่อพักมินอาค่ะ Nice to meet you มินอา ทั้งที่เราน่าอยู่ตรงนี้แหละ เราไม่น่าเป็นเด็กหลังห้อง
자, 모두 조용.
นี่กันได้แล้วทุกคน เราจะเปลี่ยนไปใช้ภาษาอังกฤษกันแล้วนะ How are you all doing today? I'm fine, thank you. And you? ประเทศเกาหลีเขาก็พูดกันอย่างนี้เหรอ ภาษาไทยแล้วกัน อาจารย์สบายดีจ้าวันนี้อาจารย์อยากจะแนะนำสมาชิกคนใหม่ของโรงเรียนเซวาให้ทุกคนได้รู้จักนะ เขาจะมาช่วยพัฒนาทักษะภาษาอังกฤษของเราในซัมเมอร์นี้นะ Hello everyone. My name is Chance. อาจารย์รู้สึกตื่นเต้นมากเลยที่ได้เจอกับทุกคน ต้องขอโทษด้วยที่วันนี้อยู่ไม่ได้นะ แต่ว่าดีใจนะที่ได้ทักทายกัน ไว้คุยกันพรุ่งนี้นะฮะ เจอกันพรุ่งนี้ค่ะ Chance อาจารย์เชื่อว่าทุกคนคงอยากรู้คะแนนสอบของตัวเองแล้ว อาจารย์จะแจกผลสอบให้ตอนท้ายคาบนะ วันนี้อาจารย์จะปล่อยก่อนเวลา เย้ อยากให้ทุกคนได้เห็นพระจันทร์สีเลือดน่ะ มันเป็นปรากฏการณ์ที่หายาก <laughs> แต่ว่าตอนนี้ช่วยเปิดหนังสือไปที่หน้า 84 ด้วยกดปุ่มเร่งความเร็วเพื่อข้ามฉาก cutscene หรือบทสนทนาที่คุณเห็นแล้ว อ๋อ control ใช่ไหม4 ทุ่มหมดคาบเรียนวิชาอาจารย์ทรงเขาเรียนกันโหดเกินว่ะ เกาหลีอะบ้านเราแค่แบบ 4 โมงก็จะบ้า
B뿔이라니.
ไม่อยากเชื่อเลยว่าฉันจะได้ B บวกเกิดอะไรขึ้นกับฉันเนี่ย เฮ้ย รูปน่ารักมากเลยอะ
송 선생님이 걱정.
โอ้จะแย่มากอาจารย์ทรงถึงได้นัดคุยกับฉันหลังเลิกเรียน
일단 집에 가야겠다.
กลับถึงบ้านแล้วฉันคงจะสบายใจขึ้นแหละ
어, 벌 써 다 간 건가?
ดูเหมือนว่าฉันจะออกจากโรงเรียนเป็นคนสุดท้ายนะ
어?
โอ้ใครอะ
저건 세호잖아.
เซโฮนี่ทำไมเขายังไม่กลับล่ะ
저기 서 뭘 하고 있는 거지? 저긴 창고인데.
นั่นห้องเก็บของเก่านี่ ฉันนึกว่าทางโรงเรียนล็อกประตูไว้ซะอีก
잠겨있 지 않았 나? 뭐 하고 있길래 그러는 거지?
สงสัย ฉันสงสัยจังว่ามีอะไรอยู่ข้างใน ทำไมเราต้องเป็นคนขี้สงสัยด้วยวะ มันเป็นธรรมชาติของมนุษย์แน่เลย เราเลยต้องมายุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงล่ะ
어?
ฉันว่าฉันเห็นเขาเข้ามาในห้องนี้นี่ เซโฮ เขาไปไหนแล้วเนี่ย เซโฮอยู่ไหน สู สูอยู่ไหน ว้าว ตรงนี้มองเห็นพระจันทร์สีเลือดได้ด้วย มันดูสวยแปลกๆแฮะ อะไรเนี่ย
어.
แท่นบูชาแปลกๆถูกวางไว้อยู่บนโต๊ะ มีรูปภาพวางอยู่ตรงนี้ด้วย นี่มันผู้หญิงคนเดียวกับที่ฉันเห็นในจี้ห้อยคอของยองโฮนี่ แล้วมันเขียนว่าอะไรนะ ในราตรีนี้ จันทราโลหิตจักสาดแสงเป็นครั้งที่ 4 และเป็นครั้งสุดท้าย เมื่อพิธีบูชายัญเริ่มต้นขึ้น ทวาราแห่งความมืดจะเปิดออก และต้อนรับซิสเตอร์ผู้ชั่วร้ายสู่ผืนแผ่นดินนี้ เมื่อยามนั้นมาถึง วิญญาณที่ถูกกักขังของข้าจักเป็นอิสระจากเธอผู้นั้น ฉันรู้สึกไม่ค่อยดี ง่วงอีกแล้วเหรอ แม่งเอ้ย มันได้ผล มันได้ผลจริงด้วย แถมเธอยังเอาเครื่องรางนั่นติดตัวมาด้วย ทุกอย่างเป็นไปตามแผน หญิงโง่อย่างเธอนี่มันหลอกง่ายจริงๆเลย มีใครบางคนกำลังมา พวกมันอีกแล้วเหรอเนี่ย เวนเอ้ย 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 เมื่อไหร่มันจะเลิกจุ้นจ้านกับฉันสักที ใครมาเอ่ย เฮ้ย เสียงเปิดประตู เสียงคนเดิน เจ้าเด็กนั่นหนีไปได้อีกแล้ว เขาว่องไวกว่าที่เราคิด แต่เขาทำเจ้านี่หล่นเอาไว้ นั่นไม่ใช่เครื่องรางที่เรากำลังตามหา นั่นมันก็แค่ไฟแช็กไร้ค่าอันนึง ลูกรู้จักเด็กสาวคนนี้หรือเปล่า ผมเคยเจอมาก่อนครับ เธอเป็นเด็กในชั้นเรียนของคุณทรง ว่าแต่เธอเข้ามาในเดอะโคม่าได้ยังไงเนี่ย เธอจะเข้ามายังไงก็ไม่ใช่ธุระของเรา อย่าลืมสิ คืนนี้พวกเรามีเรื่องสำคัญต้องทำนะ ต่อให้โชคเข้าข้างแม่นนกน้อยนี่ เธอจะรอดไปได้สักกี่ชั่วโมงเชียว ยองเบอยู่ไหนน่ะ ตั้งแต่พวกเรามาถึงที่นี่ ฉันก็ไม่เห็นเขาเลยนะ เขามีเรื่องสำคัญกว่าที่ต้องทำน่ะ ไปจับเจ้าเด็กน่ารำคาญนั่นซะก่อน ที่เขาจะสร้างปัญหาให้กับพวกเรามากกว่านี้ ฉันจะไปตามหากิจพระจันทร์ ส่วนคนอื่นก็น่าจะรู้คำสั่งของท่านรัฐมนตรีอยู่แล้ว นี่จำเอาไว้นะ มิติของพวกเราทับซ้อนกันเฉพาะคืนนี้เท่านั้น เวลามีจำกัด เพราะฉะนั้นจะทำพลาดไม่ได้เด็ดขาด อยู่ที่ต่อไปก็ไม่มีประโยชน์แล้ว ไปกันเถอะ ปะ ทิ้งเราไว้คนเดียว เกิดอะไรขึ้นเนี่ย นี่มันกี่โมงกี่ยามแล้วเนี่ย โอ้พระเจ้า ฉันหลบไปเหรอ ฉันมองไม่เห็นอะไรเลย นี่อะไรนะ คุณได้รับไฟแช็กประหลาด คุณสามารถใช้ไฟแช็กประหลาด เพื่อทำให้พื้นที่รอบๆสว่างได้ แต่ระวังไว้ศัตรูจะมองเห็นคุณได้ง่ายขึ้น ตรวจสอบตำแหน่งปัจจุบันด้วยแผนที่ สถานที่ที่มีปกรณามแห่งความทรงจำ จุดซ่อนตัวและจุดที่สามารถค้นหาของ เป็นสถานที่ที่สำคัญ คุณควรจะจำเอาไว้ โอเค เปิดไฟ มีหนังสือถูกเปิดวางไว้อยู่บนโต๊ะ ชื่อของผู้คนมากมายถูกเขียนไว้อย่างเร่งรีบบนหน้ากระดาษ จงระมัดระวังตัว และอย่าสูญเสียความเป็นตัวเอง ไปในยามที่อยู่เดอะโคม่า จงบันทึกชื่อของตัวเองเอาไว้ในปกรณัมแห่งความทรงจำ และจดจำไว้ว่าตัวเองเป็นใครจาก YS เยซอน ชื่อของฉันเหรอ ชื่อเป็นสิ่งที่สำคัญมากในเดอะโคม่า ก็คือการ save นั่นแหละครับ งั้น part นี้ขอจบไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ เอาไว้มาเจอกันใหม่ part หน้านะครับกับมินอา ผมว่าทุกคนจะสนุกกันนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบาย